มื้อนี้เป็นน้องอายยังมื้อนี้
อัน สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรอลังการโซ่ค่ะ
อลังการโซ่
เค้กด้วยลูก ถือเค้กถือเค้กเอามือถือเค้กนั่นแหละถือเค้ก
เออ
อันนี้คือเขาเรียกเค้กอะไรนะ
เค้กล่องหน
เค้กล่องหนค่ะ
Happy birthday พี่แม็กซ์สิลูก
Happy birthday
เมื่อกอง
เอา
โอ้ย
มือกอง
เมื่อกองฮะ
พูดอะไรอ่ะ
ว่าเอาไม่อย่างมาเอานี่เขามาไล่มาให้นี่ไหม
อาจารย์แม็ก
อาจารย์แม็กน้อย
ลอยเมีย
โอ้ยนอ แม็กน้อยลูกไส้บอดโนครับน้องแม็กน้อยแต่ว่าเมื่อขึ้นไปนอนใส่วังคือไปนอนเฮียน
เอาอยากหูจักว่านอนอยู่ใส่บ่
ไปนอนใส่
นี่เดี๋ยวนำเจ้าของมาไล่นี่เนี่ย
บ่เมียนบ่เกี่ยวเลย <laughs> บ่เกี่ยว แบงกูจะเคืองในบ่ข้างใน
เออ
ปา
เอาหัวล้มบ่ล่ะ
นี่เบิ่งดูคือคักเถอะวะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ปาดตอนหน้าต่อตา
เออ
ศิลปินอายเลยโอ้ยบักควยเอ้ย อ๋อมื้อนี้วันเกิดเพิ่นตัว
โอ้มื้อนี้วันเกิด
อีหล่าถือเค้กด้วยลูก ถือเค้กถือเค้กเอามือถือเค้กนั่นแหละถือเค้ก
เออ
อันนี้คือเขาเรียกเค้กอะไรนะ
เค้กล่องหน
เค้กล่องหนค่ะ
Happy Happy birthday พี่แม็กซ์สิลูก
Happy birthday
คือเป็นจังสัน
เออ birthday เด้อล่ะเด้อมีความสุขหลายๆโอ้ป้าจ๋าคือมอบมาลัยให้โอ้ยน่ารักจังเลยมือกลองครับอันนี้มือกลองเสียงวิหคได้ครับ
ครับ
แต่บัดนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ ทีมดนตรีอลังการโชว์หมาบ่แดกหนูเลยโลทีมเบิด หนูก็เลยให้ ทีมรับจบแบนครับเพราะว่านักดนตรีเสียงวิหคมีสองอย่างละสองเด้มือกลองสองคีย์บอร์ดสอง
ครับ
ยังสิไหมครับกีตาร์สองหนูเลยแบ่งมาพี่อย่างละเคิงเลยนะครับ
โอ้ครับ
มีความสุขมากนะครับ
ครับ
กับบ่มีหยังไห้ดอกเด้อลูกเด้อ กับบ่มีหยังไห้อีหลีไป <laughs> อ่ะอีหละเอามานี่บอกกับพี่น้องนะลูก
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
มื้อนี้เป็นน้องอายยังมื้อนี้
อัน สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรอลังการโซ่ค่ะ
อลังการโซ่
ค่ะอีหลาก็ขอกราบขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบพระคุณความหักความแพงจากพี่น้องสุขุสุขคนนะคะขอบคุณแม่นิชานะคะ
จ้าขอบคุณแม่นิชาด้วยนะคะขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนครับเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับบัดนี้พี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งการแสดงของวงเฮา
ครับ
จนฮอดสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับหมอลำอลังการโชว์พี่น้องครับหมอลำอลังการโชว์นูรับบ่แพงนะพี่น้องราคาเริ่มต้นที่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับพี่น้องมีการมีงานเอิ้นใส่ได้โทรหาหนูได้ตลอด24ชั่วโมงหมอลำอลังการโชว์ครับราคาเริ่มต้นที่ 200,000 กว่าๆเท่านั้นแต่ว่าใครจะได้หมอลำ300,000ต้องเสียงวิหคด้วยครับเด้อนะครับ
ครับ
กระรับทอมูได้ล่ะ
กระรับทอมูอยู่
เสียงอีสานอีสานนครศิลป์เอียงเสียเขาเจ้ากับ300,000กว่า
เสียงอีสาน ครับ เขาเจ้าเป็นฟอร์มใหญ่วงใหญ่
แมนเป็นฟอร์มใหญ่อีกฟอร์มหนึ่งนะครับคนละฟอร์มกันพี่น้องนะครับกะฝากไว้หมอลำเสียงหกพ่อกันวันที่2
ครับ
กุมภา
บุญเรา
บุญเล่าบุญเล่าครับหมอลำเสียงวิหคเด้ออีแมเด้อนะครับแต่ขันมีงานก่อนฝากหมอลำอลังการโชว์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ทุกคนเอาบัดนี้
ครับ ฮะ
นะครับสิได้เดินทางไปที่อำเภอโนนสังครับหนองบัวลำพูเพราะว่าเสียงวิหคเล่นยุพุ่นสิได้พาอีหลาไป
อีหยังคือได้แบ่งเงินกันบัด
จ้ะไม่หยังลูกไม่หยังนี่ ฮะ
อันพ่อรองฝากมาค่ะ
พ่อรองฝากมาปีนี้พ่อรองทำไมไปวงไหม
พ่อรองจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมไม่ เป็นผู้ใหญ่บ้าน เอาพอกันไม่โอกาสหน้าพี่น้องครับขอฝากหมอลำอลังการโชว์กันแล้วกันครับขอบคุณครับ
พี่น้องปรบมือเป็นแห้งใจให้แน่น้องอาอายสกุณาพรครับ พร้อมกับหัวหน้านุนะครับมอบความสุขให้พี่น้องบนเวทีนะครับพี่น้องที่เดินทางมาฮอดแล้วนะครับยังเข้าสู่สถานลานเพลินได้เลยนะครับมื้อนี้อยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายสอดแกงจังหนีจากกันเด้อพี่น้องครับเด็กๆมาสิล่ำให้พี่น้อง